มากินป่นปลานำกันครับพี่นี่ป่นปลาป่นปลาป่นปลาควายใหญ่พี่น้องใส่เบ็ดมาได้เมื่อคืน หุบสีสีอย่างน้อยพี่น้อง
อย่าจ้ำ
เสียคืนครับ อืม
นี่จ้า สาวปุ้ยจุผักจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาป่นปลาจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องมื้อนี้อาพาพี่พาน้องครับอย่าเอ่ยอย่าอายสู้ขู่สู้คนเด้อพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาข่อ ป่นปลา
ใส่เบ็ดมาแล้วครับพี่น้องได้ปลาคอมาครับตัวงามงามครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับมาป่นปลาป่นปลาต้มเรียบร้อยครับใส่น้ำปลาแดกอย่างดีครับพี่น้อง
ตำกระเทียมอีก
พร้อมกระเทียมครับลงไปกำลังตำโปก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 อยู่เด้อพี่น้องนี่นี่กระเทียม
ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง
อ่าแล้วแต่ผู้มักครับกระเทียม
แต่ว่า แม่นกินมักป่นปลาต้องใส่กระเทียม
อ่า นี่ป่นปลาครับปลาคอใหญ่ครับพี่น้องต้มเปื่อยๆซีนปูๆครับนี่ ไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ก็ซื้อว่าหมาดูครับพี่น้องนี่วัตถุดิบของเฮากับต้นหอมพี่น้องนี่ ต้นหอมพร้อมน้ำปลาแดกครับนี่ต้มเรียบร้อยตักออกมาอย่างดีสิ
เครื่องปรุง
สีแคะเนื้อปลาออกครับพี่น้องมาเนี่ยอ่ะจะมาเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องครับเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องบ้านนี่
มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงเครื่องแต่งเรา
เอาแคะออกพี่น้องขอเวลาจักหน่อย อ่ะพี่น้องมานี่ตำเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพีย เนื้อปลาครับขาวจุนพูนพี่น้อง
เอาพี่น้องอย่าบอกเด้อ
พริกผงได้นั่น
พริกป่น
โอ้คือแช่มาทางล่มเนาะ
เห็นเลยค่ะ
บึบลงไปโอ้เผ็ดเด้อ บึบลงไป
นี่ละ ปาดคือหอมแท้พริกป่น
โคนใหม่ๆพี่น้อง
พริกป่นป่นใหม่ๆ
พริกป่นลงไปแล้วเด้อพี่น้องไอ้แดงจึ้งครึ่งคน เนื้อปลาครับเต็มโคกหมอกอก เอาผงนัวครับลงไปจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องป่นปลาป่นปลาครับป่นปลาคอใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้
จักเล็กจักน้อย
อ๋อลงไปน้ำปูน้ำปลาครับพี่น้อง โจก
น้ำปลาแดกเราลง
โจก หาแถมนิดหน่อยสองหยด นี่คือน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อลงไปจักเล็กจักน้อยครับจักสองสามทัพพีก็ใส่ว่า สีขุ่นๆจักหน่อยนี่พ่อน้ำมันบ่ใสพี่น้องโอ้เอาละเอาละไม่ได้เลยเถิด
บ่เด้ปุ้ยคันป่นปลามัน
มีบักพริกร้อยองลงเลยอยู่พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
คันป่นปลาข่อมันส่ำนี้บ่อันนั้นเด้
พวกน่ะ แกนโจโก้พี่น้อง
ปุ้ยมักแข็งๆจั่งซี้บ่
เนี่ยมันยังคุยได้ ควรอ๋อตำแห้งเลยมันตรง
ยั่วเด้นี่ ไอ้ปุ้ย
นั่นนะ
ยั่วเด้
โอ้มันคือหมายทางที่ตมแต่พี่น้องปูเปียดปูเปียดเด้อ อ่า โคนเอาเออออกแต่ดาก อ่าเออสบายแขกมือนะ นั่นแหละแค่นั้นเลย ต้นหอมใส่ย่ำได้บ่
ปุ้ยบอกกินกันนั่นก็มี
หาผักหอมลงไปครับพี่น้องวันนี้โอ้ยแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องไปป่นปลาป่นปลาเลยพี่น้องเอ้ย ป่นปลาคอไงโอ้ยอาหารอีสานสุดยอดอยู่ที่ป่นนี่แหละพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยมาเขียนวะ
สีโจโก้คำเขาตุยข้าคำเขาเตเลย
เอาอยู่บ่ นั่น
ท่านี้ละซิวจุจังซี่ละพี่น้อง ลวกผักหลายๆแต่แล้วพี่น้องโอ้ยความของน้อง
ลวกผักหลายหลายพี่น้อง
นั่นละเนี่ยมันแซ่บ แหนมแดงจึงครึ่งพี่น้อง
แซ่บๆนำกันเลย
ชิมไปนี่ชิมไปนี่
บ่
ชิมได้ไหม จะตักให้พี่ให้น้องเบิ่งท่านได้ชิมมาจากว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อ นั่นละ นี่
ไปซิมจะเข้า
เบิบ อ่ะได้กินเลยเด้อเขาไตดังบับถือดังบับเด้อกินเลย
อ้าย
นี่พี่น้องคนน่ะแดงจึ้งครึ่งครับ อ่ะมาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องป่นปลาป่นปลามื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มป่นปลาคอแง่ครับ
สุดยอด
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับอาหารอีสานป่นปลาบึบลงไปแขนโจโก้
มักน้ำเขาใส่อีกเด้อพี่น้อง
บึบลงไป ผัดถั่วมาหลายแต่พี่น้องเอ้ยเอิ้นหมูมากินสามบาทหมูมาบึบลงไป
เอาบ่ได้นั่นหมดเด้อ สิแบ่งไว้
พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนชาติครับ ป่นปลาคอเด้อพี่น้อง
คันมีบักกอกหน่อยพุ่น
แม่นอยู่ประกอบใส่ น้ำสีเตื้อๆเนาะ
คันมีบักกอกไหมเป็นใด
ป่นปลาใส่บักกอก
บ่ได้ยำต้นนั่นของนาจิต
เอาบ่เป็นหยังบ่มีก็มื้อรุ่นนึงป่นไว้ก็ได้ดอกป่นหยังมื้อหยังซ่าก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
มันสิมีไข่
ป่นเฮาไปใส่เบ็ดเรืออยู่ดอกเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บุญ วัยรุ่นยังกินป่นใส่อั่น
บักกอก
บักกอกเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับมิตรตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
หาตอนเช้าเช้าครับป้าพี่พ่อน้องครับนี่เอ้ยยายสู่ผู้สุคนเด้อครับมากินป่นปลานำกันครับเป็นป่นปลาป่นปลาป่นปลาควายใหญ่พี่น้องใส่เบ็ดมาได้เมื่อคืน หุบสีสีอย่างน้อยพี่น้องผักครับลวกปีเด้อพี่น้องนี่ ลวกปี อันนี้ผักอีหุ่มครับ นี่บักบวบพี่น้องบวบเหลี่ยมเทิงบ่เหลี่ยมครับเขียคืน หนึ่งเห็ดก็มีเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดนางงามครับไม่ว่าเห็ดนางฟ้าพี่น้อง ป่นปลาคอใหญ่ครับพี่น้องแดงๆจึงครึ่งพร้อมผักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ยหัวยิงไข่ก็มี
ยังไข่แม่มันสิ้นดอก
มาครับวันนี้แฟนครับสุหมงสุบอนครับเปลี่ยนบรรยากาศ
กินกับป่น
กินกับป่นครับมื้อนี้ อ๋อนี่ซ้อนซ้อนก็มีพี่น้องซ้อนสดป่นเคยเห็นบ่พี่น้อง จำไปเฮา
เอาเลย จำแล้ว
จำเอาติมาบานี่คุยพี่น้อง โอ้โหเขียนโจโก้เลยพี่น้องเอ้ย อืม นัวครับ บ่เผ็ดบ่แล้วคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
แบ่งออกไว้เด้อพี่น้อง
ไข่
เนี่ย อย่าจ้ำ ป่นคุ้ยเดะนี่ ป่นสดเดะนี่
ลวกหัวข่าอ่อนพี่น้อง บางลำก็แก่อยู่
ไอ้ปุ้ยไปก่นข่า บอกว่าให้เอาข่าอ่อน ง่ายมาก
ข่าอ่อนมันบ่ได้ยำพี่น้อง โอ้ย เปรียบ แซ่บแซ่บพี่น้องป่น สดอร่อยเพียงฮะ
สุดยอด
มันก็คือแหน่แต่ โดนเด้อพี่น้องบ่ได้กินป่นปลา
นิ้วโป้มีไว้เฮ็ดหยัง
อืม
นิ้วโป้ไว้ท่าแนบ
อื้อหือ บักลิ้นฟ้าพี่น้อง ผักอีหุ่มครับเนี่ย อืม จ้ำแจ่วจ้ำแจ่วย้านเผ็ดว่านะเสียงนกว่า
เนี่ย แค่คำเขาซิตึงเลิง
อืม เนื้อปูด้นมัน
นิ้วโป้บึบมา
อืม
สิเอาน้อยเอาหลาย
แล้วแต่
แล้วแต่
อืม อืม ช้อนส้วนบึบ ปานมือแมคโครพี่น้องเอ้ย อืม
ตะไคร้เด้อพี่น้อง กินกับป่น
เที่ยงคืนครับ อืม คืนนี้ดี
เจียแม่น้องไผ่คือเก่าพี่น้อง นั่น เอาน้อยเอาหลายส่ำใดก็ได้ตั่ว
หนึ่งเห็ด
หือ
อืม
ก้าง
กะหล่ำบ่ได้ลวกเด้อพี่น้อง
ว่าแม่นเอาออกหมด มันกินฟ้า ช่วยเอา
ขาอ่อน น้ำแตกตัวเลย
อืม
คุยอะไรขึ้นโน่นมาแล้วเอ้า
อืม
ลวกดอกผักอีหุ่ม เพราะว่าเป็นยาพี่น้อง
ต้นมะรุม
แดดส่องหน้าไป
หือ
แดดส่อง
มันยังขาว
โอ้
ต้มเอาเถอะ
เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ป่นปลาบ่ตุ้มแล้วสดพร้อมแล้ว กอกสอง ผักหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ที่จริงปอก ปอกแล้วลวกกินง่ายพี่น้อง ข่า แต่ว่ามัน
อืม
บ่ได้อรรถรสในการกิน มันต้องปอกไป ลุ้นไป
อืม
แก่บ่น้อ เด็กน้อยมักมักต้มข่า
หวานเด้
ต้มเด้อพี่น้องบ่แม่นลวก
บวบ
ย้ายหม้องใหม่พี่น้องมันแดด <laughs> กำ
อืม
กำลังกินอยู่นี่แดด
แดดส่อง
ขอซดเลย ซด
อืม
คำเข้าตุ้ย
เที่ยงกินบ่มีอุปสรรคพี่น้องค่ะ ปอกไปนำกินไปนำปานนั้นเพิ่นว่า
เพิ่นใด
เพิ่นนั่งอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นผู้เทิง
อืมปีครับเนี่ย โอ๊ย พุงเป็นตำมากได้อีก
คักพี่น้อง เริ่มอยากถอยแล้ว
อืม บ่เป็นอุปสรรคพี่น้อง <laughs>
แบตเบิดพี่น้อง
เบ็ดหมด
เอ้าพี่น้อง ปีนลางงาง ขึ้นมาเดี๋ยวปุ้ย
อิ่มว่ะ
ลุกดูเลย <laughs> แล้วป่นปลาแซ่บอีหลีเทิงพริกเทิงขิงอีหลีนี่
เผ็ดๆจักหน่อยล่ะพี่น้อง ดับคาว อืม
เต็มถาด อย่ามันหมดพี่น้อง บ่ลงมาหมดเดะนี่
อืม
คำเขาก็น้อยลงน้อยลง
สี่ตัวหาตัว
กินไป
อิ่มแล้ว
สิปิดของเขาไว้ย้านเขาเอาหนี หายากพี่น้อง
อืม คือไผก็มีไผคือครับพี่น้อง
เอาหมู่เพิ่นว่า บ่าวปุ้ยเอ้ย หาคือจั่งแม่มันสินให้แหน่
หาไสอะ
จักคนแหน่ คันแม่มันสินก็หาเอาเองแหมพี่น้อง บ่แม่นว่าเลามาหาเอาเดะ เจ้าคือเว้าตรงแท้สิว่าเดะ
ส่งคิงโชคเอาติพี่น้องคือจั่งสิได้
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก บอกพี่บอกน้องยอมรับได้ ณ ตรงนี้เลยล่ะ บู
ณที่นี่ เร็วๆนี้
เดี๋ยวก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าทุกการติดตาม ขอบคุณที่ ให้กำลังใจ บ่าวปุ้ยกันเข้ามา
อยากคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
สิ่งใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สิ่งใดเฮ็ดผิดพลาดไปก็ ขออภัยคือเก่าล่ะจ้า จั่งใดคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า
กดติดตามมาเด้อครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ตาบอดก็ให้มื่นตาได้ย่างบ่ได้ก็ให้แล่นนะครับ โชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำไปรวยสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึงครับที่มาป่นปลานำกันครับมื้อนี้เอาผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่สินครับกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง แซ่บครับป่นปลาครับ พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผม นี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้า add ไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ